Morning ladies and gentlemen ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในสวนสวยหน้าบ้านของแม่น้อยนะคะ งานบ้านก็ทำเสร็จแล้ว งานสวนก็ต้องมาค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ว่างจากงานวานไทย จะร้อยมาลัยใบข้าว ห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือน ฟังแม่เตือนให้ไตรตรอง หากมีชายหมายปอง ระวังเจอของเหลือเด่น แม่ข่าที่อยู่ในเข่ง จะบานคอยพระหรือบานคอยเณร อยู่ในเข่ง ใส่หญ้าใส่ใบไม้ให้ เจ้าก็ช่างงามเหลือหลาย รอ ขุดเจ้ากิน ปีหน้า กอและหน่อเจ้าคงจะใหญ่ขึ้นมาให้ข้ากิน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี ตะไคร้ก็ต้องมาค่ะ มีข่าแล้วก็ต้องมีตะไคร้นะคะ แม่เคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน หรือว่าพ่อจะพูด หรือว่าพ่อเคยพูดหลายที พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน เชื่อโบราณนี่แล้ว หากเลือกวัวดูหาง แม้นเลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทั้งที เสียงตำที จนทุ่งสะเทือน ผักชีใบเลื่อยก็ต้องมานะคะ อันนี้เขางอกเองค่ะ อยู่ตรงวาล์วน้ำไม่น้อยเลยนะเนี่ยติด ชาดัด นี่ก็กระถางแตกจะทิ้งทำไม จะทิ้งไปใยก็เอามาขดขดใส่เห็นไหมสายยางให้เรียบร้อยเห็นไหม ไม่ต้องไปเที่ยววางให้มันโดนดินโดนทรายอยู่เด้อจ้ะ มีอหย่างก็เฮ็ดเฮ็ด ให้มันเกิดประโยชน์นะจ๊ะนี่ปุ๋ยก็หมักจ้าในล้อรถยนต์ ก็เอาอ่า อะไรนะใบไม้หญ้ามาซีดใส่ในกระสอบมาทับทับเทินเทินไว้เนาะมันจะได้ไม่ปลิว เนี่ย อะไรต่ออะไรมันจะได้ไม่ปลิวพลาสติกอะไรที่เรามาวางมันจะได้ไม่ปลิวจ้า มา นี่จ้ะ โขมเบตงโขมเบตง ฟูหมัก ของพี่ต้อมช่องรักการปลูกพี่ต้อมแสนสวย น่ารักที่สุดในจักรวาล <laughs> เกินไปเนาะเจ้นี่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะพร้อมพร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ แบ่งปันให้เพื่อนๆต่อไปแล้วเห็นไหมแม่น้อยมีอันนี้เห็นไหมมือก็จับตรงนี้ด้วยจับขากล้องด้วยเห็นไหม นะทำงาน ทำงานทำให้ง่ายๆอย่าไปทำยากค่ะ จะบานคอยพระหรือบานคอยแนน ถ้าบานคอยแม่น้อยมาตอนนี้ เร็วๆ คอยได้ไหมคนดี นี่เคาะใส่เลยค่ะ เขาก็จะร่วงลงมาใส่นะคะเนี่ย นะหมดละ เคาะแบบนี้ค่ะ ช่างง่ายดายเสียจริง เห็นไหม ถ้าถ้าไม่มีถ้าเราหา อะไรที่มันกว้างเกินไปมันก็ปลิวหมดนะคะลมแรงมาก แล้วก็ต้องหาเนี่ยอุปกรณ์แบบนี้ค่ะตัดตัดมาค่ะ เห็นไหมอันนี้แม่น้อยเอาไปตักดินนะคะ เลอะนิดนึงแต่ว่าเช็ดแล้วค่ะเมื่อกี้ ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลน คอยได้ไหมคนดี เรียบร้อย เดี๋ยวก็รอดอกที่เขายังเนี่ย ดอกที่เขา ยังแก่ไม่เต็มที่นะคะมีตุ่มมีบานด้วยนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเก็บต่อนี่นะคะ ใครอยากได้ส่งที่อยู่มาให้แม่น้อยนะจ๊ะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ หัวเผือกลูกเผือกก็ดี แล้วก็ฟูหมักก็ดีเนาะ ใครอยากได้ ส่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อย เขียนมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยส่งไปให้ค่ะ ไปปลูกเนาะ จะได้มีความสุขเหมือนแม่น้อยเห็นไหม ปลูกผักมีความสุขนะคะ ก็พริกค่ะ พริกเนี่ย หมดฝนแล้วก็พอได้ฟื้นบ้างค่ะ แต่ว่าเม็ดแม่น้อยก็เก็บหมดแล้วนะคะ เหมือนจะแก่ๆแล้ว ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยว ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ พริกนี่แม่น้อยมีหลายต้นเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดินหมักของแม่น้อยนะคะ ดินหมักใส่กระสอบนะคะ ตั้งๆวางๆไว้เนี่ย เขาก็รดน้ำรดอะไรเขาก็ไหลลงมาที่โคนของต้นพริกนะ เขาก็ได้อาหารเสริมห้าหมู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเผือกก็งอกเองนะคะ ในถุงดินหมักเนี่ยค่ะ พริก เนี่ยค่ะ เอ่อ เนี่ย มะระขี้นก เผือก งอกกันมา งอกกันมาในถุงนี่แหละค่ะ เนี่ย อ๋อ ไม่โฟกัสอีกเนาะ ในถุงเนี่ยค่ะ ถุงดิน งอกกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะหาไม้มาปักให้เขาบนนี้เลยนะ ให้เขาอยู่บนนี้เลยค่ะ เนี่ย อยู่บนนี้เลย อยู่กับ เนี่ย หม่องที่แม่น้อยทำปุ๋ยหมักจะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่แม่น้อยปลูก เอ่อ ผัก เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนะ หน่อไม้ฝรั่งมีกี่ มีกี่หลุมเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง นี่หนึ่งหลุม วันนั้นแอบมาปลูกคนเดียวค่ะ สองหลุม ผักสลัดแม่น้อย เริ่มฟื้นแล้วค่ะ ฝนหมดแล้วเริ่มฟื้นแล้ว เอ็นดูมากเลยค่ะ ตอนนั้น แหมบลงกับพื้นเลยค่ะ ฝน อื้อหือ ฝนตีเม็ดฝนตีเขาทั้งวันทั้งคืนนะคะ นึกออกไหมสงสารเนาะ เนี่ยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งแม่น้อยสี่หลุม อันนี้อีกหลุมหนึ่ง อีกหลุมหนึ่งค่ะ ก็อยู่กันไปนะจ๊ะ แดดออกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะ เนี่ย วันนี้จะ จะดูผักโขมมาลงแปลงค่ะ ไม่รู้จะลงได้หรือยัง ยังเล็กอยู่หรือเปล่าไม่รู้ จะนำมาลงแปลงแล้ว เพราะว่าอากาศเขาเริ่ม เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวจะแห้ง เดี๋ยวดินจะแห้งเกินไปนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเณร ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี สวัสดีจ้า